สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรถถังกองทัพแดงที่เป็นรถตามสั่งนะครับผม ซึ่งมันคือรถถัง T หกสิบสี่ เอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค T หกสิบสี่ เอ แรงหกสัญชาติสหภาพโซเวียต Battle Rate เก้าจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถก็จะมีปืน เจ็ดจุดหกสอง พี เค ที Machine Gun กระสุน สองพัน นัดนะครับผม เป็นลมแกน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สอง เอ ยี่สิบหก ขนไปได้ สามสิบเจ็ด นัด First Stage ยี่สิบแปด อัตราการหมุนป้อมปืน สิบเจ็ด องศาต่อวิ มุมกด ลบหก มุมเงย สิบสี่ อัตราบรรจุกระสุน เจ็ดจุดหนึ่ง วิ เป็น auto load เกราะตัวถังด้านหน้า แปดสิบ ด้านข้าง แปดสิบห้า ด้านหลัง สี่สิบห้า ป้อมปืนด้านหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ด้านข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านหลัง หกสิบห้า แล้วก็ composite นะครับผม อืม บนป้อมก็จะหนาขึ้นมาหน่อย พลรถสามนาย มีผบ.พลปืนพลขับ น้ำหนัก สามสิบแปด ตันแรงเครื่อง เจ็ดร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันแปด max speed หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่ในของมัน ก็ อี เอส เอส Range Finder Night Vision กระสุน หก ตัว Heat มวลระเบิด หนึ่งจุดหกสี่ กิโล สิบ เมตร ศูนย์องศา เจาะ สี่ร้อยสี่สิบ สามสิบ องศา สามร้อยแปดสิบเอ็ด หกสิบ องศา สองร้อยยี่สิบ เอช อี ตอนที่ตัวสต็อก มวลระเบิด สามจุดหนึ่งห้า กิโล อัตราการเจาะเกราะ สามสิบห้า มิลลิเมตร เอช อี ตัวนี้เจาะมวลระเบิด สามจุดสี่ กิโล เจาะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลลิเมตร กระสุนซาบอต สิบ เมตร ศูนย์องศา เจาะ สามร้อยยี่สิบเอ็ด สามสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า หกสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อันนี้ก็ซาบอตตัวท็อป สิบ เมตร ศูนย์องศา เจาะ สี่ร้อยสี่สิบ สามสิบ องศา สามร้อยสี่สิบหก หกสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ตัวนี้ สิบ เมตร ศูนย์องศา เจาะ สี่ร้อยยี่สิบห้า สามสิบ องศา สามร้อยหกสิบ หกสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โอเค T หกสิบสี่ เอ นะครับผม ก็จะเป็นรถถังคันแรกทั้งของโลกและก็ในเกม เป็นรถถังคันแรกของโลกที่ใช้เกราะคอมโพสิต ส่วนในเกมก็เหมือนกัน ตอนที่มันมาแรกๆ แล้วว่าไอ้คันนี้ยังเป็น top rank ก็เอาตามตรงคือยิงมันยาก ยุคนั้นถ้าจำไม่ผิดเยอรมันได้ไอ้อะไรนะ นี่ เค พี ซี เจ็ดสิบ มั้ง ไม่ชัวร์เหมือนกัน ก็กลายเป็นรถถังคอมโพสิตคันแรก โอเค ข้อดีข้อเสียของมันมา ข้อดีคือปืนที่ให้มา ถือว่ายิงแรงมาก เกราะก็ใช่ แต่ว่ายุคปัจจุบันมันมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไป อะไรที่ฆ่ามันได้ก็มีเยอะขึ้น นะ ข้อเสียของมันก็อัตราการหันป้อมปืน สิบเจ็ด องศาต่อวินี่ถือว่าช้ามาก มุมกดสไตล์รัสเซีย สปีดการถอยหลังสไตล์รัสเซีย แล้วก็คันนี้จุดตายก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของรถถังรัสเซีย ทุกคัน ซีรีส์ หกสิบสี่ เจ็ดสิบสอง แปดสิบ เก้าสิบ จุดตายเหมือนกันหมด ก็คนเขารู้จุดตายกันแล้วอ่ะ ก็แป๊บๆก็ตายแล้วรถอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันเล่นสนุกไหมก็ยังสนุกอยู่ แล้วก็ขอเตือนคือรถคันนี้มันมี เอช อี ให้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเวลายิงเราก็ต้องกะเอง เพราะว่ามันไม่มีเลเซอร์ให้ ถ้าจะอยากให้มีเลเซอร์ไปเล่น T หกสิบสี่ บี ซึ่งคันนี้ไม่ต้องมาขอถ่ายไปนานแล้วนะ ก็ตามนี้แหละครับผม ก็ไม่มีอะไรเยอะ เพราะว่าเล่นมันก็แฮปปี้ดี โอเค ไป gameplay let's go Leopard วัน
空母を撃沈したわよ。楽しい。
กูไปละ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ
あれは味方の駆逐艦よ。
แฝงได้อยู่มั้งเนี่ย
敵戦艦を撃沈したわよ。
ฮะ ฮะ พี แอล ที ศูนย์สอง
うん、
เห็นแล้วล่ะ
やるじゃない。
แต่ไม่ชัวร์มันโผล่ตรงไหนมา แต่สุ่มไปโดน เรียบร้อย แฟงได้อยู่ อ่ะแฟงมาละ อะไรล่ะพูม่า
指揮官、あれは味方の巡洋艦よ。
ฮะ แล้วเพิดแท็กขาดเฉยๆนะ เออ
戦艦を撃沈したわ。
แทม
指揮官、
โหลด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 
あれは味方の駆逐艦よ。
พูม่า ไม่ตาย
主砲塔損傷。どうするの？
พี ซี ซี พี ที ซี ศูนย์เก้า เชี่ยอะไรวะ ตรงนี้ อืม วีเซล
あれは味方の巡洋艦よ。
จีพาด
撃沈したわよ。
โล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 
楽しいわ。
อะไรอะ Object
あれは味方の駆逐艦よ。
เอ็ม หกสิบ เอ สอง
あれは味方の巡洋艦。
Critical Driver ป้อมค้าง
火力全。
ไป
あれは味方の駆逐艦よ。
เออต้องฟังนู้นฟังนู้นฟังนู้น ท้ายเจ็ดสิบสี่ ไดเวอร์โหลดเดอร์ อ้าว ไป
巡洋艦を撃沈したわよ。ふん、やるじゃない。
เอ็ม หกสิบ กับเมอร์คาว่า
撃沈したわよ。
เดี๋ยวนะโหลดอยู่
やるじゃない。
ว้าย โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ตอนพูดเรื่องสเปคผมลืมอย่างหนึ่งก็คือคันนี้มันไม่มีระเบิดสโมกนะครับผมก็ลืม แต่ว่ามี อี เอส เอส ให้ก็พอจะถูไถได้ แต่ แต่มีสโมกจะดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่พวกคุณเห็นกันว่าณปัจจุบันรถอะไรที่มันเอามาฆ่ารัสเซียก็ทำออกมาเยอะมาก ทำให้รัสเซียในเรทนี้ก็จะอยู่ยากกันหน่อย แต่ก็ไม่ยากเท่า เอ็ม หกสิบ ที ที เอส หรอก เอ็ม หกสิบ ที ที เอส อยู่ยากกว่าเยอะเลย ก็โอเค ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย